สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ครับ ก็พบกันเป็นประจำเหมือนเดิมทุกๆวันครับกับที่เด็ดนะครับทัศนะการวิเคราะห์ฟุตบอลครับให้เป็นแนวทางครับ ตัวเดียวเน้นๆครับหนึ่งตัวเน้นๆในวันนี้ครับในวันพุธที่ สิบแปดครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องกล่าวคำว่าครับเรอัลมาดริดพิชิตชัยหวานเจี๊ยบสดชื่นกันอีกแล้วครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ให้ไว้ทางฝั่งของนะครับเรอัลมาดริดครับปรากฏว่าครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งครับยินดีสำหรับ เอฟ ซี หน้าช่องรวมไปถึงสมาชิกในหมู่บ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ดที่เตือนกันไปนะครับส่วนอะไรครับอยากจะได้แนวทางที่มีมากกว่านี้ครับขอเพียงพี่ๆเพื่อนเปิดใจครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับเข้าบ้านสีเขียวได้ฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยฟังไม่ผิดนั้นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็งครับฟุตบอลกำแพงสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับและฟุตบอลตลาดสดแรกไม่มาย้ำหลังครับและก็ที่สำคัญครับฟุตบอลบ้านสีเขียวนั้นหลักๆแล้วครับทีมงานสามพลังหนุ่มครับแอดแท็กแอดหนุ่มและก็โค้ชปื๊ดนั้นทีมงานก็บอกว่าสูงแรกย้ำหลังค่ำคืนที่ผ่านมาก็เจ๋งที่สุดเลยนะครับบอลมันแตกครับบอลมันแตกครับในกลุ่มครับก็เรียนเชิญนะทางเข้าได้พบกันครับไม่มีเงื่อนไขและที่สำคัญครับสอนเทคนิคให้ด้วยครับเป็นแบบนั้น โอเคครับ วันนี้ครับพามาดูกันหนึ่งคู่เลยครับว่าจะนับกันอีกหนึ่งวันอีกเช่นเคยครับเดี๋ยวรอนับวินอีกเช่นเคยครับค่ำคืนนี้พาไปดูครับตัวเดียวโดดๆครับคืนนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบตีสองตรงครับในคู่การโรเล่นเปิดบ้านของทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับพบกับทางด้านของคิโรนาครับตัวแทนจากฝรั่งเศสเจ้าบ้านพบกับทางด้านของนะครับคิโรนาครับจากทางฝั่งของลาลีกาสเปนนะครับคู่นี้คิกออฟตีสองตรง ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเป็นอันดับหนึ่งครับมีสิบสองแต้มครับก็ผลงานยอดเยี่ยมครับห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งครับผลงานล่าสุดนั้นเปิดบ้านสวยหรูครับถล่มทางด้านของแบสไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ ขุมกำลังหลักๆวันนี้ครับแน่นอนครับยังอยู่กันครบครับสามประสานแนวรุกทางด้านอุสมานเดมเบเร่ครับมาโกอาเซนซิโอและหัวความหวังอย่างแบลลี่บาโคราก็ยังอยู่นะครับหัวหอกตัวเก่งครับต่อไปขยับมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนครับคิโรนา คิโรนานั้นมีเก้าแต้มครับอ่าคิโรนามีเจ็ดแต้มครับอยู่อันดับเก้าในศึกลาลิกาสเปนตอนนี้ครับผลงานห้าเกมล่าสุดนั้นชนะเพียงสองครับเสมอหนึ่งแพ้สองครับก็ยังมองว่าผลงานก็ยังรุ่มๆดอนๆและนัดล่าสุดนั้นก็เป็นการเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับต่างด้าวไปหนึ่งประตูต่อสี่เละเทะเลยทีเดียวครับ ตัวสำคัญครับวิกเตอร์ซีกาคอฟครับอัลเบลรุกและทางด้านหัวหอกตัวความหวังอย่างไบอันกิลครับก็ยังอยู่กันครบครับสามภาษาแนวรุกในวันนี้ คู่นี้ครับถ้าดูในเรื่องของผลงานนั้นนะสองคู่นั้นยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนวันนี้ครับสื่อต่างประเทศมองมาให้ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นดูดีกว่าที่หนึ่ง สอง ห้าช่วงตัวนะครับเปิดบ้านดูดีกว่าขุมกำลังก็ดีกว่าผลงานก็ดูดีกว่าและที่สำคัญครับแน่นอนที่สุดเลยครับประสบการณ์ในเกมรายการนี้เก๋าแน่นปึกครับสำหรับสำหรับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงดูแล้วครับไม่น่ามีปัญหาอีกค่ำคืนครับตัวเดียวโดดๆก็ยังมั่นใจเหลือเกินขอมองครับกระแสต่างประเทศต่างๆก็ยังไหลไปทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงในนะครับเรทกำแพงหนึ่ง สอง ห้าและผมเชื่อเหลือเกินว่าครับก่อนจะถึงเวลาตีสองนั้นผมมองว่าน่าจะขยับทะลุไปที่ หนึ่งจุดห้า แน่นอนอย่างมั่นใจครับแบบนี้หนึ่งเม็ดมาแน่รุ้นแค่เม็ดสองครับปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ ยิงแซงแน่นอนครับวันนี้ สอง เม็ดไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงขอมองไปทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับฝากไว้ด้วยครับพี่วินเพื่อนครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับโชคดีครับเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย